สวัสดีค่ะมื้อนี้ Aj Boon Family สิพาทุกๆคน มาเฮ็ด แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะนางเอกของเฮามื้อนี้ไปหามาเบิดมือนะคะได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะไข่มดแดงของเฮานะคะผักหวานนี่ก็ไปเก็บมานะคะ มดแดงนี่ก็ไปแย่มานะคะก็สิมีส่วนประกอบส่วนผสมหยังก็มาเบิ่งกันเลยนะคะก็สินี่ล่ะค่ะนางเอกของเฮาก็เป็นไข่มดแดง ตะไคร้นะคะ ผักกุนตูค่ะ ผักหวาน เห็ดนะคะ เห็ดขอนขาว แดงพริกเขียวใหญ่ อันนี้ก็เป็น หัวหอมแดงกับกระเทียมนะคะปลาร้าผงชูรสน้ำปลาค่ะ ส่วนประกอบส่วนผสมบ่ได้มีอย่างหลายมีแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มตำพริกเลยนะคะ เอาพริกเอากระเทียมของเฮานะคะ แล้วก็ หัวหอมของเฮานะคะมาโขลกมาตำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฮาเหยาะเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เหยาะเกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็มาตำกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้พริกของเฮากำลัง สีแหลกได้ที่แล้วนะคะ เราไม่ต้องตำให้มันแหลกหลายเลยค่ะตำนี่ก็พอแล้วค่ะ ค่ะแค่นี้แล้วนะคะได้แล้วนะคะเราเอาผักหวานของเรามาเด็ดนะคะ เพื่อที่ว่าแข็งๆสิเฮาบ่เอานะคะ เพราะว่าเฮากินบ่ได้มันแข็งเฮาก็มาเด็ดเอาตั้งแต่ ยอดอ่อนๆมันจังซี่นะคะค่ะ เด็ดไปมันจนแล้วนะคะเด็ดไปจนว่าเบิดไปแล้วค่ะ ค่ะเฮาเอาตั้งแต่อ่อนๆนะคะ ค่ะเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็ต้องเปิดแก๊สก่อนนะคะ ค่ะเราก็มีน้ำนะคะเราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะพอประมาณค่ะบ่ต้องหลายนะคะเพราะว่าเราเฮ็ดแกงถ้วยใหญ่ๆถ้วยเดียวเราบ่อยากใส่น้ำหลาย ค่ะน้ำของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ ตะไคร้แล้วเราเอาตะไคร้ไปหั่นเราใส่เลยนะคะใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราก็สิเอา พริกกับหัวหอมกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะลงใส่ลงหม้อนะคะ หอมแดงนะคะเราใส่ลงไปเลยค่ะถ้าเรามักเราก็ใส่เลยค่ะ พริกเขียวใหญ่นะคะ อันนี้เฮาแกงแบบสูตรแบบบ่ใส่น้ำยานางนะคะเฮาแกงแบบน้ำใสค่ะ แล้วเฮาก็เอาเห็ดเลยใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดที่เฮาเตรียมไว้ ค่ะแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ตามน้ำมัก ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลานี่แล้วแต่คนมักนะคะบางคนก็บ่ใส่บางคนก็ใส่เกลือแทนนะคะแต่ว่าเราก็จะใส่เราบ่ใส่หลายค่ะ เพราะเราได้เติมเกลือลงไปแล้วนิดนึง บ่ได้ยากนะคะ แกงเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดพุดพุดพุดกันนี่ก่อนนะคะเราก็จะมาใส่น้ำเราก็จะมาใส่ผักหวานของเราแล้วก็ไข่มดอีกที่หนึ่งนะคะหม้อของเราได้เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ผักหวานของเราลงไปเลยนะคะ แล้วเราจะลองซิมนะคะลองซิมรสชาติเบิ่งนะคะ ลองซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นออกมารสใด ได้ที่แล้วค่ะแต่ว่าขั้นบางคนก็ มักเข้มมักจืดแต่ว่าก็สิอ่อนไปนิดนึงแต่ว่าก็แซ่บแล้วแต่ว่าใส่เกลือจักหน่อย ลงไป นะคะ ค่ะ เอาผักคุณตูของเราลงไปเลยค่ะ ค่ะแกง ผักหวานใส่ไข่มดแดงของเฮา พายแล้วเฮากะเอาไข่มดของเฮาลงไปเลยนะคะ ของมันหากินยากนะคะ ของกินสูงค่ะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงของเฮา แล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงของเฮาได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ AJ Boon Family นำเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family. Thank you for watching my video. If you want to know more, please make a comment and please don't forget to subscribe. Thank you.